ยกับท่านคุณหมอนะครับ นายแพทย์จเด็จธรรมธัชอารีนะครับเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับจะได้มาพูดคุยสรุปโควิดประจำสัปดาห์ให้เราได้ฟังกันนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณบินและท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างครับสถานการณ์ของโควิดมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ
ในแง่ของตัวสปช.เราที่ดูในเรื่องของการรายงานผู้ป่วยที่มี การให้บริการเข้ามาเนี่ยในลักษณะผู้ป่วยนอกเนี่ย ก็เฉลี่ยเท่าที่ดูก็วันละประมาณ
ครับ
15,000 ถึง 20,000 รายนะครับ
โอ
อันนี้คือที่ไม่ได้เข้าระบบ
้
แต่ว่าเมื่อเทียบกับในสัปดาห์ก่อนหน้าหรือ2สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ครับ
แต่ก็ตามเนี่ยถ้าดูจากรายงานของทางกระทรวงสาธารณสุขจะเห็นว่ารายงานที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังคงที่นั่นแสดงว่าผู้ป่วยส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถรักษาในลักษณะผู้ป่วยนอกได้ และสามารถเข้าถึงบริการได้สะดวกมากขึ้น
ครับ
ส่วนที่เราเพิ่มเติมมาตั้งแต่2สัปดาห์ก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการให้บริการเรียกว่า telemedicine ซึ่งตอนนี้เรามี3รายเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็รายล่าสุดที่ชื่อว่าคลินิกเนี่ยก็ให้บริการทั่วประเทศเลยก็หมายความว่าหากท่าน
ฮะ
ติดโควิด ATK 2 ขีด ท่านสามารถโทรไปปรึกษาคุณหมอผ่านระบบ telemedicine โดยสแกน QR code จากหน้าเว็บไซต์ของสปสช.หรือเข้าเป็นเพื่อนสปสช.ที่ @NHSO แล้วขอ QR code ไปเนี่ยท่านสามารถเข้ารับบริการได้โดยที่ก็จะมีคุณหมอให้บริการผ่าน
ครับ
telemedicine และหากพบว่ามีความจำเป็นต้องได้รับยา ก็มีหลายระดับเนี่ยก็จะมีการส่งยาไปที่บ้านท่าน โดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยจะเห็นว่า ใช้ตัวนี้บริการได้มากขึ้นส่วนต่างจังหวัดจริงๆยังไม่ค่อยมีประเด็นปัญหานะครับแต่ว่าเป็นบริการเสริมเข้าไปนอกจากนั้นก็ยังมีประชาชนส่วนหนึ่งก็ยังไปรับบริการที่ร้านยาและที่เหลือตกหล่นนะครับไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลแล้วยังไม่ได้รับบริการหรือว่าไม่แน่ใจว่าไปอย่างไรก็โทรมา1330เนี่ยก็มีบริการที่ทางสปช.ได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ร่วมกับไปรษณีย์ไทย
ครับ
จัดบริการส่งยาในทุกวันก็ยังมีฮันให้บริการอยู่นะครับ
ครับ ดังนั้นถ้าดูจากตัวเลขแล้ว 15,000 ถึง 15,000 ถึง 20,000 ใช่ไหมฮะคุณหมอครับ
ครับในแต่ละวันที่มีการรายงานมาทั่วประเทศนะครับแต่ว่าส่วนนี้จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ย
ครับ ครับ
จำนวนเนี่ยส่วนใหญ่คือผู้ที่ให้บริการแบบผู้ป่วยนอกนะครับ
ครับแสดงว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับในห่วงผ่านมาเนี่ยสถานการณ์เหมือนจะดีขึ้นนะครับถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้แล้วที่สปสช.เคยรายงานเข้ามา
ถูกต้องครับคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มทรงๆนะครับเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขถ้าท่านติดตามจะพบว่าท่านจะรายงานเป็นรายสัปดาห์ด้วยในแง่ของรายงานทั่วประเทศที่หน่วยบริการรายงานเข้ามาเนี่ยอาจจะอยู่ที่สัปดาห์ละประมาณ
ครับ
200,000 กว่ารายก็อยู่จะใกล้เคียงกันนะครับฉะนั้น ตัวเลขนี้ยังคิดว่าทรงๆนะครับ
อืมถ้าตัวเลขลักษณะนี้ก็ถือว่าไม่หนักหนามากสำหรับการดูแลรักษาที่จะให้เข้าอย่างทั่วถึงนะครับคุณหมอครับ
จริงๆจะอยู่ที่ตรงที่ว่าจะเห็นว่าจำนวนเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายเท่ากับว่าผู้ที่ป่วยได้รับบริการหรือไม่เห็นว่าส่วนหนึ่งเราเชื่อว่าผู้ที่จะเจ็บป่วยตอนนี้ท่านหาซื้อ
ครับ
ATK มาตรวจเองแล้วก็ทานยาอยู่ที่บ้านบางครั้งไม่มีอาการเลยไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงก็อาจจะทานยาบรรเทาอาการบางท่านหาซื้อฟ้าทลายโจรมาทานเองได้หรือว่าบางส่วนไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับยากลับมากักตัวต่อที่บ้านเข้าใจว่าเริ่มสถานการณ์เนี่ยจะเห็นว่า
ฮะ
พี่น้องประชาชนมีความเข้าใจนะครับแล้วก็การรักษาเนี่ยบางครั้งมีการดูแลตัวเองบางครั้งได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเภสัชกรหรือว่าบางครั้งถ้ามีความเสี่ยงจริงๆก็สามารถเข้ารับบริการยังหน่วยบริการได้ก็เชื่อว่าเตียงอะไรก็มีความเพียงพอดังนั้นสถานการณ์อย่างนี้จริงๆเป็นสถานการณ์ที่เราอยู่ในช่วงที่เรียกว่าเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์นะครับ
ครับ ครับ ครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าใครที่ป่วยเป็นโรคโควิดเนี่ยนะครับเราจะไม่มีการแจกฟาวิทุกคนนะฮะจะต้องดูเป็นเคสเคสไปถูกต้องไหมครับไม่ได้ว่าถ้าป่วยปุ๊บต้องฟาวิอย่างเดียวเท่านั้นต้องดูหลายๆองค์ประกอบเข้ามาถูกต้องไหมครับคุณหมอครับ
อันนี้ก็ดูจากมาตรฐานของ
ครับ
คำแนะนำของกรมการแพทย์นะครับจริงๆการให้ยาในระดับไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับความรู้ความเข้าใจของแพทย์อยู่แล้วเพราะว่า
อืม ครับ
ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่บางทีคุณหมอก็อาจจะพบว่ายาตัวนี้ไม่เหมาะกับกลุ่มนี้ไม่เหมาะกับกลุ่มนั้นนะครับแต่เมื่อมียาตัวใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็มีการปรับเรียกว่ามาตรฐานการให้บริการตรงนี้
ครับ
เนื่องจากฟาวิพิราเวียไม่ใช่เป็นยาตัวเดียวที่ใช้รักษา
อืม
โควิดแล้วยังมีโมนูพิราเวียที่เข้ามาใหม่ มีตัวแพกโลวิดจะเห็นว่ามีหลายตัวเข้ามาเนี่ยก็ต้องเรียนว่าคุณหมอก็ใช้วิจารณญาณได้หรือแม้แต่คนไข้บางคนเนี่ยท่านก็กังวลเพราะยาพวกนี้กินทีละ8
ครับ
เม็ดบ้าง9 เม็ดบ้างกลัวจะมีปัญหาต่อตับไตบ้างท่านก็อาจจะขอยาแผนไทยก็มีก็ฟ้าทลายโจรก็ยังได้ผลเพราะมีการศึกษาว่าก็มีประโยชน์นะครับหรือบางท่าน
ครับ
ไม่ทานยาเลยทานแต่ยาบรรเทาอาการเช่นไอก็ทานน้ำเยอะๆลดยาใช้ยาแก้ไอหรือยาลดน้ำมูกอะไรต่างๆหรือลดไข้ อันนี้ขึ้นอยู่แต่คนไข้แต่ละท่านแล้วก็วิจารณญาณของแพทย์ซึ่งอันนี้เป็นปกตินะครับเวลาเราพูดว่าคุณหมอใช้วิจารณญาณเพราะไม่ใช่ว่าทุกคนไข้จะต้องใช้ยาเหมือนกันหมดอาจจะมีปัจจัยบางคนมีโรคประจำตัวบางคนมีความไม่เหมาะหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จริงๆก็ยังแนะนำนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถามว่าแล้วยามีพอหรือไม่เพราะว่าการไม่ได้ยาเนี่ยจะถูกผูกกับว่าไม่มียาหรือเปล่า
ครับ อืม
ก็ต้องเรียนว่าขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขท่านก็พยายามกระจายยานะครับอย่างถ้าสปช.เราดูกรณีโทรศัพท์มา1330เราก็มีการกระจายยาเนี่ยก็เราก็สำหรับส่วนของเราเราก็ยังมียาที่จะกระจายให้กลุ่มเสี่ยงแต่เราก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ในระบบเรานะครับไม่ว่าจะ
อืม ครับ
telemedicine คุณหมอที่รับโทรศัพท์หรือว่าอะไรต่างๆท่านจะพิจารณาตามความเหมาะสมของคนไข้แต่ละคนนะครับ
ครับตอนนี้เนี่ยเรื่องของระยะเวลาในการรักษาหลายคนอาจจะเกิดความสับสนเนื่องจากว่าไปโรงพยาบาลที่หนึ่งอาจจะบอกว่า10วันสามารถที่จะ มาใช้ชีวิตได้ปกติบางที่ไป โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบอก7วันอย่างเงี้ยครับทีนี้เรื่องระยะเวลาตรงนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงครับระหว่าง7 วันกับ10 วันครับ
จริงๆถ้าดูติดตามจากมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยท่านยังอยากให้ใช้10วันอยู่ เพียงแต่ว่าจะอยู่บ้านกี่วันเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับ
จะเห็นว่าจำนวนวันที่อยู่บ้านเนี่ยเริ่มลดลงเรื่อยๆอันเนื่องจากเรามีความเข้าใจต่อตัวไวรัสตัวนี้มากขึ้นเนี่ยเห็นว่าสมัยก่อนนี่21วันมาเหลือ 14วันตอนนี้เหลือ10วัน
อืม ใช่ฮะ
ใน10 วันเนี่ยบางท่านจะแนะนำว่าให้กักตัวสัก7วันแล้วก็ออกจากบ้านได้3วันหลังจากนั้นโดยใส่หน้ากากบางท่านจะเริ่มแนะนำที่5วันเพราะดูว่าท่านไม่มีอาการเสี่ยงแล้วก็ให้ออกจากบ้านส่วนการออกจากบ้านเนี่ยเราสิ่งที่กังวลก็คือการที่ท่านยังมีเชื้ออยู่ในร่างกายแล้วไปติดผู้อื่นดังนั้นเวลาแนะนำให้ออกจากบ้านเนี่ยก็ยังแนะนำให้ใส่หน้ากากส่วนผู้ที่ออกจากบ้านแล้วไปเจอผู้คนเนี่ยก็ยังแนะนำให้ใช้ที่เรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
universal prevention ก็หมายความว่าเราก็ต้องคิดว่าทุกคนที่มาพบปะเราก็อาจจะเป็นผู้ที่ติดเชื้อแม้อาการน้อยแต่ก็แพร่กระจายเชื้อได้
ฮะ ครับ
ก็เชื่อว่าถ้ากลไกอย่างเงี้ยไอ้เรื่องเวลาที่จะอยู่บ้านเนี่ยก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆจะเห็นว่าบางประเทศเนี่ยไม่ได้แนะนำว่าต้องกักตัวแล้วเพราะท่านเชื่อว่าการกักตัวมันก็มีความเสียหายสำหรับบางพี่น้องประชาชนบางคนที่ต้องไปทำมากินหรืออะไรหาเช้ากินค่ำอะไรต่างๆเหล่านี้ดังนั้นเรื่องเวลาเนี่ยเริ่มจะมีความแตกต่างกันแต่ว่าหลักๆเท่าที่ดูมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้จริงๆภาพรวมท่านอยากให้ได้ประมาณ10วัน
อืม ครับ
แต่เวลาขึ้น
อืม
แต่ว่าอย่างน้อยน่าจะสัก5วันที่ต้องอยู่บ้านนะครับแต่บางท่านอาจจะขยับไปนิดนึงเป็น7วันอะไรเงี้ยนะครับก็เชื่อว่าเอาเป็นว่าคิดง่ายๆว่าเป็นไปได้ก็คือสามารถถ้าสามารถทำได้ก็10วัน
ครับ ครับ 10วัน
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ลดลงมาหน่อย7วัน คุณหมอบางท่านอาจจะแนะนำ5วันก็เป็นไปได้เพราะดูสภาพแล้วว่า
ครับ
คงจะอยู่5วันนี้คงจะลำบากหรือว่าอาจจะพอจะออกนอกบ้านได้ไปทำไร่ทำนาอะไรได้อย่างนี้ก็ อยู่ที่วิจารณญาณส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆตอนนี้ยังคงภาพรวมคือ10วันอยู่ครับ
ครับบางคนคุณหมอครับ10วันเรียบร้อยแล้วครับตรวจ ATK พบว่ายังขึ้น2ขีดอย่างนี้ครับทีนี้จะทำยังไงดีล่ะครับไปทำงานกลัวเพื่อนจะเอ๊ะยังขึ้น2ขีดอยู่เลยจะมาติดชั้นหรือเปล่าเนี่ยครับ
จ ริงๆตรงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขท่านเคยแนะนำมาตั้งนานแล้วนะครับว่าถ้าครบ10 วันเนี่ยเราถือว่าหายเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมีที่เรียกว่าซากเชื้ออยู่
ฮะ
คือเป็นเชื้อไวรัสที่ตายแล้วแต่ว่ามันยังตรวจพบอยู่ด้วยความไวของสิ่งที่เราตรวจเนี่ยมันก็ยังมีอยู่
เออซากเชื้อ
แล้วการติดเชื้อตรงนี้ ก็คิดว่าสังคมมีความเข้าใจมากขึ้นเนี่ยการจะทำให้เป็นที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าสติ๊กมาคือความรังเกียจอะไรเนี่ยก็น่าจะเริ่มลดลงเพราะว่าเป็นแล้วก็หายขาดนะครับ
ครับ
แล้วก็เพียงแต่ร่างกายใช้เวลานิดหนึ่งในการกำจัดเชื้อออกจากร่างกาย
อืม
ก็อาจจะต้องสื่อสารประชาสัมพันธ์ว่าคนที่เป็นแล้วเนี่ยอาจจะยังพบอาการติดเชื้ออาการที่ตรวจแล้วเป็นบวกได้ ในอาจจะตรวจ ATK เป็น2ขีดต่อได้อีกสักระยะหนึ่งในระหว่างที่ร่างกายกำลังกำจัดเชื้อออกไป ในขณะเดียวกันผู้ที่อยู่ต้องมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยก็ไม่ต้องรังเกียจเพราะว่าถ้าหากเราได้วัคซีนหรือว่าเรามีภูมิหรือว่าเรา
ครับ
ป้องกันดีเนี่ยก็เชื่อว่าการที่เราไปพูดคุยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเราป้องกันได้เพราะอย่างที่เราบอกนะฮะเราไม่รู้ว่าใครติดเชื้อเท่าไหร่อยู่ใน แวดล้อมเดินไปเดินมาอยู่ตอนนี้แต่ก็อยากให้ไม่อยากให้มองเป็นเรื่องของสติ๊กมาคือเป็นเรื่องของอะไรอะเรารังเกียจคนที่ติดเชื้อซึ่งตอนนี้โหคนติดเยอะแยะนะครับก็อันนี้ต้องสื่อสารประชาสัมพันธ์กันครับ
ครับ ครับ ครับอีกหนึ่งประเด็นตอนนี้เป็นข่าวฮอตมากครับเรื่องของ ATK เพราะว่าตอนนี้หลายคนเชื่อว่าจำเป็นแล้วครับเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ต้องใช้แล้วครับคุณหมอ ATK นะต้องไปซื้อกันมาหลายคนไปซื้อของที่ราคาถูกปรากฏว่าเช็คไปเช็คมามีข่าวว่ามี ATK ปลอมเกิดขึ้นในตลาดตอนนี้คนป่วยเนี่ยนะครับถ้าอยากจะได้ ATK เนี่ยต้องสังเกตอะไรยังไงบ้างครับมีวิธีไหมว่าอันไหนมันปลอมอันไหนมันแท้อย่างเงี้ยครับ
จริงจริง ATK ตอนนี้ทุกยี่ห้อถ้าเป็นอันนั้นต้องมีอย.ผ่านอย.
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วเข้าใจว่าตอนนี้
อืม
ATK เข้ามาเป็นจำนวนมากแล้วก็ผ่านอย.จำนวนมากในราคาที่ไม่แพงเห็นว่าช่วงจริงๆช่วงนี้สบช.เราก็ยังมีให้บริการ
อืม ฮะ
ATK ฟรีอยู่นะฮะผ่านร้านขายยา
ครับ
ถ้าท่านจะตรวจเองหรือถ้าท่านไปโรงพยาบาลหน่วยบริการท่านตรวจเนี่ยท่านก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายก็เป็น ATK ที่เรียกว่า professional อะไรต่างๆเหล่านี้การจะซื้อเองหลักๆเนี่ยคงต้องพึ่งในเรื่องของตัวที่ผ่านอย.ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องดูเครื่องหมายสัญลักษณ์หรือว่า ดูในเรื่องของ ตัว เช็คดูว่ายี่ห้ออะไรบ้างที่ผ่านอย.คือราคาก็ชื่อว่าถูกลงนะครับแต่ว่าก็ให้อาจจะสังเกตนิดนึงว่าถูกมากจนผิดสังเกตก็อาจจะต้องระวังนิดนึง
ครับ
แต่ถ้าอยู่ในระดับถ้าติดตามดูนะ20 บาท25 บาทอะไรเงี้ย ก็น่าจะพอได้แต่เรื่องการปลอมเนี่ยจริงๆเมื่อถึงราคาหนึ่งเนี่ยมันก็คงไม่คุ้มค่าการปลอมนะครับเพราะว่าถูกมาก นะฮะ
ครับ
ก็คงต้องอาจจะดูที่ ตัวอย.หรือว่าดูร้านหรือว่าที่เราไปซื้อเนี่ยว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่อันนี้ทางพี่น้องประชาชนคงจะทำได้ตรงนั้นถ้าต้องจะพิสูจน์จริงๆคงเป็นหน่วยงานรัฐที่ต้องเข้าไปดูแลสำรวจตรวจตาสอดส่องนะครับซึ่งเข้าใจว่าก็ทำกันอยู่นะครับ
อืมครับก็เลยต้องสังเกตต้องดูเช็คกันให้ดีนะครับก็สังเกตที่ราคาก่อนเลยถ้ามันถูกมากจนผิดสังเกตเนี่ยอันนี้ก็ต้องสังเกตที่กล่องหรือว่าอะไรให้ดีใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็ถ้าท่านที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเข้าถึงไงเนี่ยก็ยังขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า
อีกเรื่องนึงครับ
ถ้าท่านสงสัยหรือมีอาการก็ยังไปรับบริการยังร้านขายยาในระบบหลักประกันเราได้ รายชื่อร้านยาก็อยู่ในเว็บไซต์เราหรือว่าโทรมาที่1330เราก็ได้นะครับว่าจะมีร้านยาไหนที่จะให้บริการตรงนี้มั่นใจว่าเป็นของ
ครับ
แท้แน่นอนไม่มีการของปลอมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งถ้าพี่น้องประชาชน สนใจนะครับก็เอาใช้ช่องทางนี้ได้ครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่งอาจจะไม่แน่ใจว่าเกี่ยวเนื่องกับสปสช.หรือเปล่านะครับแต่ก็ในคุณหมอมาแล้วอยากจะถามไปด้วยเลยเรื่องของเกี่ยวกับ สถานการณ์ไวรัส เลวีนะครับซึ่งตอนนี้ในประเทศจีนเนี่ยเริ่มที่จะมีไวรัสนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับความกังวลใจลักษณะนี้ทางเราในฐานะที่คุณหมอก็เป็นหมอด้วยนะครับมองยังไงครับเรื่องไวรัสตัวนี้ที่กำลังแพร่ระบาดนะ
คือทางสบชเราคงมองว่าเราคงต้องจัดระบบที่จะติดตามไวรัสตัวใหม่ๆจะเห็นว่าตอนนี้เวลามีข่าวไม่ว่าจะเป็นไวรัสตัวไหนเนี่ย อาจจะเป็นชื่อใหม่ๆเนี่ยจริงๆในอดีตก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
สังคมอาจจะไม่ให้ความสนใจมากแต่ว่าวันนี้เมื่อเราให้ความสนใจมากเนี่ยเราก็ติดตาม ในส่วนของสบชเองเนี่ยเราก็ติดตามนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่า มันจะมีกระบวนการเวลาเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาก็ต้องมีกลไกในการเฝ้าระวังแล้วก็ต้องมีกระบวนการในการติดตามถ้าเกิดมีผู้ป่วยก็ต้องให้การรักษา
อืม
ถ้าอยู่ในจำนวนไม่มากเนี่ยก็เชื่อว่าทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งทำหน้าที่ในการเฝ้าระวังท่านก็ดูแลได้แต่ถ้ามีการแพร่ระบาดจำนวนมากต่างๆเนี่ยทางเราก็จะดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษากลไกในการที่จะหาชุดตรวจคล้ายๆกับของโควิดนะครับตอนนี้
ครับ
เกือบจะเรียกว่าเวลาเราพูดถึงไวรัสตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยจะเหมือนกันเลยคือจะมีชุดตรวจไหมตรวจเจอได้ไหมตรวจแล้วมีการรักษาไหมมีวัคซีนไหมทั้งหมดเนี่ยเราในฐานะสบชที่ดูในเรื่องของงบประมาณเนี่ยก็พยายามติดตามเฝ้าระวังอย่างช่วงที่ผ่านมา มังกี้พ็อกซ์เราก็เตรียม ว่าถ้าเป็นขยายไปถึงจุดหนึ่งเราจะต้องเตรียมอย่างไรอะไรยังไงแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการเตรียมไว้ก่อนไม่ได้หมายว่า
ครับ
มันจะต้องเกิดแต่ว่าเราเตรียมการไว้ว่าเราจะเข้าไปเสริมยังไงจะมีกลไกยังไงก็เชื่อว่าจะมีชื่อไวรัสใหม่ๆพวกนี้ออกมาเรื่อยๆเพราะว่าประชาชนให้ความสนใจนี่ไม่ใช่ประชาชนในประเทศไทยอย่างเดียวนะทั่วโลก
ฮะฮะ
นะก็เวลานั้นเราก็เราลองรับฟังไว้ก่อนแล้วก็ดูนิดนึงว่าเป็นยังไงแล้วก็ส่วน
ครับ
ทางหน่วยงานรัฐก็เชื่อว่าก็เตรียมการมาตรการสวชก็เป็นส่วนหนึ่งก็ต้องติดตามแล้วก็ดูว่าจะเตรียมการในบทบาทเราอย่างไงนะครับ
โอเคครับคุณหมอครับสุดท้ายครับมีคำถามจากทางบ้านนะครับคุณปิยทรัพย์ครับจากโคราชบอกว่าตอนนี้เนี่ยหายโควิดรอบ2นะเป็นแสดงว่าเป็นโควิดรอบ2แล้วหายแล้วแต่ก็มีอาการไอตลอดเวลาครับมีเสมหะนอนไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าหายใจได้ปกติแบบนี้เนี่ยผิดปกติไหมครับอาการลักษณะนี้ครับ
จริงๆโควิดหลายท่านเนี่ยถ้าเราติดตามจะพบว่ามีอาการอย่างเงี้ยอยู่นานพอสมควรอันนี้อยู่ที่ร่างกายของแต่ละท่านที่จะช่วยในการฟื้นฟูสภาพบวกกับกำจัดเชื้อไวรัสถ้าเป็นมาเกิน14วันก็เชื่อว่าไวรัสเนี่ยคงจะไปหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องร่างกายในการปรับตัวก็แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะน้ำอุ่นเยอะๆ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เราทานน้ำน้อยไปนิดนึงก็อาจจะมีคอแห้งไอได้ง่ายถ้าเป็นมากจริงก็อาจจะทานยาละลายเสมหะเพิ่มแต่ก็เป็นไปได้นะครับที่จะมีอาการพวกนี้ต่อเนื่องไปแต่ไม่ได้เกิดเพราะว่าเรา ยังติดเชื้ออยู่หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือถ้าสงสัยจริงๆแล้วก็ไอมากก็อาจจะไปพบคุณหมอสักครั้งหนึ่งว่าให้เกิดความมั่นใจนะครับหมออาจจะเอ็กซเรย์ปอดดูสักครั้งหนึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมีอาการบางอย่างที่นานกว่าปกติหน่อยเช่นไอ
ครับ
ก็เป็นไปได้นะครับก็อันแนะนำเบื้องต้นตอนนี้ก็ทานน้ำเยอะๆก่อนนะครับผม
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ได้หลายเรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องของ โควิดนะครับเรื่องของอาการโควิดรอบ2แล้วก็อีกอันหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ไวรัสอันใหม่ซึ่งทางสปสช.ก็พร้อมอยู่แล้วที่จะรับมือหากมันมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับคุณหมอครับ ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณหมอจเด็จธรรมทัศน์อารีครับเลขาธิการสปสช.
ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ ได้อัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโควิดซึ่งแนวโน้มตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่ลดลงนะครับจากจำนวนของผู้ป่วยที่รายงานเข้าไปทั่วประเทศนะครับ